สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ขอต้อนรับทุกคนเข้าสู่ช่องรีวิวสินค้าของเรา
Banana Mint Shop.
ค่ะทุกคนคะวันนี้กล้วยก็จะมารีวิวนะคะข้าวห่อใบองุ่นนะคะของตุรกีนะคะแบบเป็นแบบสำเร็จรูปนะคะ ตัวนี้นะคะก็จะเป็นแบบ ข้าวห่อใบใบองุ่นในน้ำมันธรรมดานะคะ ส่วนตัวนี้นะคะก็จะเป็นข้าวห่อใบองุ่นในน้ำมันมะกอกนะคะ ตัวนี้นะคะน้ำมันมะกอกตัวนี้น้ำมันธรรมดานะคะ ลูกค้าคะตัวนี้นะคะ ตัวนี้นะคะสามารถที่จะเปิดแล้วก็รับประทานได้เลยนะคะ ลูกค้าค่ะแต่ว่าตัวนี้นะคะของตัว น้ำมันมะกอกนะคะ ตัวนี้ต้องไปเข้าไมโครเวฟนะคะสามนาทีนะคะ จะเข้าไมโครเวฟหรือว่าจะเข้าเตาอบหรือว่าจะจะ อุ่นในหม้อนะคะ หรือว่าจะอุ่นในกระทะนะคะ ก็สามารถทำได้ทั้งหมดเลยนะคะ ก็ต้องใช้เวลาทั้งหมดสามนาทีนะคะ ตัวนี้นะคะ อืม What we eating before is I think is okay เดี๋ยวเราจะ
This hot, go to hot, please eating.
yes โอเค เดี๋ยวเราจะมารีวิวตัวนี้ก่อนนะคะ ตัวที่ทานได้เลยก่อนนะคะ ลูกค้าค่ะ เราจะมาเปิดกันเลยนะคะ ตัวนี้นะคะ โอเค เปิดกันเลยนะคะ ปึ๊บ นี่ นี่นะคะ ปึ๊บ โอ้ ว้าว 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 เอามาใส่ตักใส่จานหน่อย ความจริงตัวนี้ถ้าถ้าจะเอาไปอุ่นก็ไปอุ่นได้เนาะ แคนฮอตเนาะ แต่เขาบอกว่าทานได้เลยนะคะ โอเคค่ะ เดี๋ยวเราก็จะมา ทานตัวนี้นะคะ ตัวแบบ แบบในน้ำมันก่อนนะคะ ตัวนี้นะคะ เมื่อกี้ก็เอาไปอุ่นมาแล้วค่ะ เพราะว่าทานแบบร้อนๆเนี่ยจะอร่อยกว่านะคะ Hot เลย Hot
Mm.
Not hot เลย
No.
Can give me. อืม อร่อยนะคะ อร่อยนะคะ แต่ว่า จะไม่ไม่ไม่อร่อยเท่าทำแบบทานเองที่บ้าน แต่ว่าก็ถือว่า ก็ถือว่าทดแทนได้นะคะ ลูกค้าค่ะ I have give you some. นี่นะคะ นี่ สามนาทีนะคะ Same this. อ่ะ อืม บรรจุหนาแน่นมากเลยนะคะ แข็งแรงหนาแน่นมากเลยค่ะ ตัวนี้นะคะ ข้าวห่อใบองุ่นในน้ำมันมะกอกนะคะ เนี่ยกล้วยอุ่นใส่กระทะนะคะ สามนาทีนะคะ โอเคค่ะ ต่อไปนะคะ เราก็จะมาทานตัวนี้นะคะ แบบในน้ำมันมะกอกดูนะคะ ว่าจะเป็นยังไงนะคะ เซติน เซตินออยล์นะคะ เซติน ออยล์
Yes, zeytin oil. Mmm, good.
You think good or bad more before?
This good more because of zeytin oil.
Mm. I taste now. อืม
Yummy.
อืม ทุกคนคะ ตัวนี้อร่อยกว่านะคะ
Mine. This mine.
ตัวนี้อร่อยกว่าตัวเมื่อกี้อีกนะคะ Baby
This mine.
<laughs> Lütfen please please
No.
เออ กินคนเดียวไปเลย
Okay, you can eat this.
แหมถึงกับไม่ให้กิน
No, you eat.
แต่ว่าตัวนี้มัน ตัวนี้เนี่ยจะปริมาณน้อยกว่าตัวที่แล้วนะคะ เพราะแต่ว่าราคาเท่ากันนะคะ เพราะว่าตัวนี้มันอร่อยกว่าเนาะ มันในน้ำมันมะกอกอะ <laughs> Baby lütfen อืม อืม ตัวนี้แบบว่า เหมือนทำเองเลย เหมือนทำเองเลย ตัวนี้ อืม แก้ขัดได้นะคะ แก้ขัดได้เลยอ่ะ ต้องลองซื้อไปทานกันนะคะ ลูกค้าค่ะ โอเคค่ะ คลิปวิดีโอรีวิวนะคะ ข้าวห่อใบองุ่นตุรกีก็ขอจบลงเพียงเท่านี้นะคะ ถ้าลูกค้าท่านไหนสนใจสั่งซื้อก็สามารถสั่งซื้อได้เลยนะคะที่
Website Banana Mint Shop, Shopee, Lazada, Facebook, Instagram.
ค่ะ ก็สามารถสั่งกันเข้ามาได้เลยนะคะสำหรับวันนี้ก็กับอาลีต้องลาไปก่อน อย่าลืมติดตามชมนะคะว่าวิดีโอหน้าพวกเราจะมารีวิวสินค้าของอะไรของตุรกีนะคะ ลูกค้าสำหรับวันนี้พวกเราลาไปก่อนแล้วนะคะ บ๊ายบายค่ะ
Bye bye.
เฮ้ยอร่อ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 ย
อร่อยเลย
Wow.